ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องแมคโครซิ่งนะครับวันนี้เรามาขุดฟุตติ้งอยู่ข้างๆ ธกส.อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฟุตติ้งครับ20หลุมครับแล้วก็ ขุด ถังเซ็กอีกครับ สนใจใช้บริการครับเบอร์โทร 0837373728 รับเขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงครับวันนี้มาภูสิงห์ครับ ขุดฟุตติ้งครับ21หลุมครับ จัดให้ครับ งานเหมาครับมาไกลหน่อยครับงานนี้ จะใช้บริการก็ ติดต่อมาได้ครับหรือจะติดตามทาง Facebook ก็ รถ6ล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ มีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่แหละครับ จัดเบาๆครับหากินไกลบ้านนะครับ ออกมาจากบ้านประมาณ20โลอะครับ ครับขุดฟุตติ้งครับ อันนี้เขาไม่เน้นสวยครับตัวนี้ เพราะว่า หนึ่งทีแล้วก็ต้องเคลียร์ลงเหมือนเดิมครับ ปริมาณหลุมของเรา ลึกเมตร30กว้างเมตรไปจ่อย กว้างเมตร20ครับ ผม สมมติคาดของเราหน้างาน ครับช่างวัดไปในตัวเลยครับ เบาๆครับ ฝากด้วยครับ สนใจใช้บริการก็เบอร์โทรครับ 0837373728 ครับ หรือทักแชททาง Facebook ก็รอดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ บริการ 24 ชั่วโมงครับ มีนู่นครับนู่นก็รถดำก็แมคโครเล็กครับ ของเราจะเน้นแมคโครเล็กครับ นี่ครับ สนใจใช้บริการครับ ไม่ว่าจะขุดฟุตติ้ง วางท่อ หรืออะไรครับ ลอกคลอง ย้ายดิน ทอยดิน ลอกนา ย้ายโพน อะไรที่เกี่ยวกับแมคโครเล็กใช้ได้ก็ติดต่อมาเลยครับ บรรยากาศบ้านๆครับ เขตอำเภอภูสิงห์ครับ กำลังก็จากก็พัฒนาขึ้นมาเยอะครับ หลังจากประมาณ 20 ปีแล้วมั้งที่ผมไม่ได้มาครับ ตอนนี้ก็มีร้านคงร้านค้าอะไรเข้ามาทยอยครับ ร้านขายมอไซค์อะไรเยอะแยะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ